You're all going to die down here.
อันนี้มีสี่คนพอไหมแบบผมไม่อยากให้ใครเข้ามาเพิ่มอะ แบบว่าไม่มีใครเข้า Discord มาตึงๆไม่เอานะ <laughs> ไม่งั้นย้ายไปโอเมก้าไหม
นี่มีแค่5คนแล้วก็โอเมก้าทุกคน
โอเคโอเค อย่าประมาทนะ
ครับ
ไม่มีใครเป็นคริสต์ฟิลใช่ไหมเนี่ย
The suspects are refusing to come out or negotiate.
ไม่มี ไม่มีทั้งนั้น
You are clear to move in.
อาจจะมีอะถ้าไปเล่นด่านโรงแรม
แต่สิ่งที่ผมกลัวเลยอะทำไม objective มันเด้งว่า civilian ปลอดภัย ไม่มี civilian เหรอ
เย่ละ
เบรกนะ stand by นะ เนี่ย Rescue all of the civilian น่ะทำไมมันผ่านไปแล้วอะ
มันผ่านไปเลยอะ แย่ละ
แย่แล้ว
ผมสัมผัสได้ถึงความอันตรายทั้งนั้นน่ะ
ไม่รู้อะผมอยู่หลัง mini heart ก่อนดีกว่า
เดี๋ยวผมไปดูห้องน้ำของพวกคุณด้วย
ไปด้วย
ไปด้วยไปด้วยกันไปด้วยกัน ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
ขวาเคลียร์
กลัวกลัวกลัว
ไปชายฉกรรจ์4คนเข้าห้องน้ำกันดีกว่า
ไอ้ที่เราเคย
กลัว
ไอ้ที่เราฝึกมามันไม่ใช่อย่างนี้
มีคน
นั่นไงว่าละ
You alright? โอเค
โดนยิงไหม
Element,
เคลียร์
โดนไหม
Notifying medical.
ไม่โดนนะ
คือดูจากเมื่อกี้แล้วเขาเหมือนไม่ฟังเราเลยอะทั้งที่เรามาอย่างเป็นมิตรอะเขาน่าจะแบบ
เหมือน ผมโดนนิดหน่อยแต่ไม่มีอะไร
ไม่ยอมไม่ยอม
โอ้เขามี
ระวังอีโดนหาน้ำมันนะ
ปื้มนะ
จะมาเข้าไปก่อน
Element to TOC. We have a dead suspect here.
Entry team, this is TOC.
ก็
มันต้องเยอะ
อันนั้น
ต้อง
ป้าย
Suspect is down.
ว่าส่งระเบิดสักลูกก่อน
Lead, this is TOC. You are clear to proceed.
ได้
ส่งสติ๊กเกอร์ไปให้
ไม่มัดไม่มัดไม่มัด
ไม่มัด
ไม่เสี่ยงไม่เสี่ยง
สติ๊กเกอร์เอา ไปเลยอยู่
Hands on your head. LSPD, hands up. Get down. I want to see hands.
ผมไปซ้ายก็ซ้ายแล้ว
มีประตูบานเดียวโฟกัสบานเดียวเลยปิดอยู่
copy copy
C2 นะ เราจะไม่อยู่ใกล้ประตู
ซาเซนไป
ผมอยู่ไกลหลังคุณซานะ ของผมก็ซา stand by ครับ
ผม spin แล้วนะ
ใช่คนมาค้ำไว้ก็ดีนะ
All consign stand by on 3 2 1 execute.
โอเคประตูพังเรียบร้อยครับจะเป็นไปกำลังไปให้
Police, hands up.
โอเคอยู่ดีอยู่ดี
Down.
TOC here. Notifying trailers.
สวิชชิ่งพร้อม ขอคนมาแทนหน่อยผมต้องโหลด
โหลดได้ cover
ไปเลย คุณจัดการแบบโมซัมบี้คิวเหรอครับ6-2หัวหนึ่ง
ไม่เสี่ยง
โอเค
ไม่เสี่ยง
พร้อมครับด้านใน ready
ซ้ายโอเคซ้ายโอเค ขวามีประตูเปิดอยู่แต่เท่าที่เช็คตอนนั้นไม่มีคนแต่เช็ค make sure เดี๋ยว ซ้ายเช็คขวานะ
ได้ผมไปขับซ้าย
เคลียร์
Put your hands up.
เคลียร์
โอเค เช็คแม็กแป๊บนะ
ผมลงไปนะ
ได้
copy เช็ค ready
เราควรจะหย่อนอะไรไปก่อนไหมผมไม่รู้ว่าเป็นไงอ่ะ
ไม่
ไม่แป๊บนึงถ้ามีเสียงเดี๋ยวผมบอกเอง
ได้รับทราบเพราะเราอยู่
ปิดโอเค
ทิ้งระยะห่างไว้
ถอย
ทำ space
ถอยไว้นะถอยไว้ถอยไว้
อ่ะ
ครับเป้ครับเป้
เดี๋ยว
It's open. We're good to go.
ทำเป็น section ไว้ก็ได้ในกรณีที่ฉุกเฉินซาไป standby ด้านบนสุดเลย
ถ้ามี
ทำ space พื้นที่ว่างไว้
ทิศซ้ายไว้นะ
สัตว์ไปนะ3
พร้อม
2 1
มีมาแล้ว ผมยอมแฟดนะ
รอมันวิ่งมารอมันวิ่งมาถอยมาถอยมาถอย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  ไม่เอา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 
ไม่เอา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  อย่าทำตัวเป็นฮีโร่
เฮ้ยเหี้ยเหี้ย ผมกด reload พอดีเลย อ่ะใครจะ reload ผม cover อยู่
รอผมไปนึง last mag last mag
โอ้
ready
ทุกคนโอเคไหม
ผม reload นะ
นะเมื่อกี้
รู้สึกเหมือนผมจะโดนตบไปทีหนึ่งแต่ว่าแต่ไหวอยู่
ได้อยู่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 
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
คุณคิโลแฟตขอลูกเดียวแล้วถ้าไม่มีเดี๋ยวเราจะลงละ
ได้ได้ ไป เสร็จ
Down on the ground now.
Entry team to TOC. Got a suspect down here.
This is TOC. Notifying
มีใครจะปังจุบลงเป็นคนแรกไหม
ผมเอง
พูดพร้อมกันปะล่ะ
ไป
ไปก่อนเลย
ศพดิ้นโอเค
ขอบคุณที่ซ้ำ
ได้เมื่อกี้
คือใจอยากจะ control ให้นะ คือใจอยาก control นะ แต่แม็กกับไม่พร้อม
เสียง
มีมากกว่าหนึ่งมีมากกว่าหนึ่ง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเก็บงานให้
ผมว่าเราไปอยู่ที่เดียวกันดีกว่าถ้าอยู่ซ้ายขวาเดี๋ยวมันจะยิงไม่ทัน ประตูมันบังด้วย
คุณ
คุณคิดโลข้ามมา
ตาเห็นไหม
กำลังมา
มันตายแล้วมันตายแล้ว
กำลังวิ่งอีก อัปเดตนะฝั่งผมเสียงมันก๊อกแก๊กอะน่าจะ2 ถึง 3ได้อะกำลังวิ่งมา
เปิดประตูซ้ายเปิด
เอาอยู่นี่ขอแฟตหน่อย
ประตู
ให้มันออกมา
8 3
ประตูซ้ายในห้องเปิด
2 1
มีตัววิ่งมา วิ่งมาอีก loading
เล็งให้อยู่โหลดเลยโหลดเลย
มึน ลุยหนึ่ง สอง
Hands in the air! Hands up above your head!
ขอเช็คแป๊บนะ
ได้ครับ มีเสียง
ลูกกูด โอเคเอาอยู่นี่ก่อนเลย
สักครู่เขาจะเช็คไว้ก่อน อ่าโอเคซ้ายเปิดนะครับผมไปซ้ายให้นะ
ครับผม
3 2 1
ขวาเคลียร์ ตัวเปิดซ้ายเอาเลย
Good.
ขอคนพายหน่อย ห้องน้ำนะ เป็นไงบ้าง
ห้องน้ำ ไม่ชัวร์ต้องเข้าเช็ค
โอเค
ติด
อุ้ยขอโทษ
ไม่เป็นไรผมห้องน้ำเคลียร์ครับห้องน้ำเคลียร์
sorry
TOC. They're down.
เขากำลังดูอะไรกันอยู่เนี่ย
Lead, this is TOC. Coroner standing by.
น่าจะเป็น mod ที่เขาสร้างไว้
อ๋อ
แล้วไหม
ที่นี่มันแบบมันแปลกมากเลย
Standby
เดี๋ยวเดี๋ยว
Ready
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ได้ยินเสียงอะไรยังได้อยู่
ผมถอยไปได้แล้วนะผมจะยืนตรงนี้นะ
รับทราบ
stand by นะครับ 3 2 1 2 1
ว้าว cringe
ของจริงครับวันนี้1 2 3ซ้ายกำแพง
ขวากำแพงลง
ทางลงยาว
โอเค
โอเคมาอยู่นี่
ไปเลย ผมไปไม่ได้ผมไปก่อนเลยก่อนเลย
โอ้ shit
ผมเป็น ผมเป็น space ให้อยู่เป็น space ให้อยู่
พวกคุณรอที่ประตูข้างบนใช่ไหม
อ่าสุดอะ
ไม่มีใครลงตามเลย
ซามีกระสุนอีกไหม
ผม
คุณซามา
มี
suggest ว่าเปิด
ทำหน้าดีกว่าผมไม่ถอยหลังเลย
แล้ว report อีกที ถ้ามีอะไรแปลกๆวิ่งสวนได้เลย
มีซีทู
ไม่มีกระสุน
โอ้โหเสียง
ไหมครับน่ะ อ๋อขอบคุณครับ
พร้อมนะผมจะเอาแล้วนะ
ยับ
C2 นะ
ยัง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  โอเคพร้อมแล้ว คุณวินิชิดขวามานะครับ เดี๋ยวผมกับคนที่โรจะอยู่ซ้ายสุดให้จากข้างบน
เก็บผมไม่ต่อแถวอยู่ ครับวางใจได้
ผมกลัวมันเปิดมาตอนที่คุณวิ่งขึ้นมาเลยเมื่อกี้
มันจ้าซะเหลือเกิน 3
โอเค
2 1
สองคนหน้าอย่าขยับซ้ายขวา
มี
มีขาตัวหนึ่งนิ่งอยู่
นักวิทยาศาสตร์
Hands up now!
เรียกแขก
เขาโดนนะแต่เขาไม่มาเขาหายไปแล้ว
กำลังเนี่ย
มาแล้วมาแล้ว
ขาขาขา
ยิงขาเลย
Put your hands up!
ล้มแล้วครับล้มแล้ว
โอเคคุณซาขอแฟตหน่อย เข้าพร้อมกันทั้งหมดเลยไป
ไป
ไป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 
ตามหลังคุณเราอยู่
ผมไล่ซ้อม นะ
Putting down a chem light.
พี่
Get on the ground now!
Target target
โหลด
magazine หมุนติ้วๆเลย
คุณเห็นกล้องปะ มีคนดูเราอยู่ไหมเนี่ย
ขอเว้นพื้นที่ให้หน่อย ประตูล็อกนะ C2
ครับพี่ถอยห่างดีกว่า เราไปตั้งแนวยิงอะไรไกลๆไหม
ทางสุดทางเลยก็ได้นะ
ได้น่าสนใจน่าสนใจ
สุดทางได้อยู่
TOC. Suspect is deceased. Requesting trace.
ไม่มีใครรอคนแปดทีทู เลยวะ
Element, this is TOC. Notify dead.
คนดีคนดีคนดี
ประตูมันล็อก
ไม่ไม่
ทุกคน
ประตูมันล็อก
ประตูล็อกประตูล็อกคุณบอกอยู่
อ๋อโอเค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 
อ๋อเอาไว้ให้เต็มตัวใช่ไหมโอเคโอเค all call sign stand by on 3 2 1 execute
ใช่ใช่ คุณ
สายสั้น
ไม่
สายผ่านยัง
เอ๊ะ
สายสั้นไปแบตหมดว่ะเขย่าดิเขย่า
ทำงาน ว่าดา
คุณเขย่าก่อนเขย่าก่อน
สายขาดแล้วเนี่ย
โอ้ ผมบอกว่าอย่าเอาที่อยู่ในตู้มาใช้อยู่เอาอันนอกตู้อันที่อยู่ในตู้อะมันเสียบอกมาแล้ว
เดี๋ยวขอดูหน่อยดิ เอ้ยแป๊บนึงผมนี่เนี่ยผมต่อสายอยู่ตะกี้บลูทูธมันหลุด
โอ้รีเพ
โอเค
ตรงนี้แหละตรงนี้
รีเพย์ดับทำไมวะ
ตรงนี้แหละตรงกลางตรงกลางพอตรงกลางพอ
นี่ตรงนี้เลยนี่เนี่ยตรงนี้เลยเนี่ยแล้วผมหันหลังเลย
เอายืนหน้ากระดานเลยอะยืนหน้ากระดานเลยอะมามามา
อ่า ถ้ารีเพย์ไม่ดับนะ
เอาจริงๆ คือผมไม่อยากเอาฮานะแต่แบบว่า
โอ้
ทุกท่านครับผมขอแนะนำให้รู้จักระเบิดจานิโก้
Holy shit
โอ้ดี เป็นไฟ ยังไม่ดาวยังไม่ดาว
loading
โอ้โห มันฟื้นมันฟื้น
ยิงยิงยิงเข้าไป
ซิงซิง
โอเค ซ้ายสุดดันคนหนึ่งขวาสุดผมดัน
ผมใช้ไส้อาร์มนะสุด
ผมล็อก12ให้อยู่
เป็นตาสีที่นี่ไม่ใช่
เออ
ขวามีอีก
ธรรมดา
โอเค
หมด
โอเค
โอเคไปกันต่อ
โอเคโอเค
ต้องไปหาทีมบาโวอีกครับไป
โอ้เส้น
อืมผมเห็นอะไรตรงขวามืออะ
biohazard
คุณมันคุณตาเข้าไปดูหน่อยแล้วกันครับ
ก้อนเนื้อ
คุณตาอยู่ใกล้อะเอาเลย
เออ ผมให้เกียรติเลย <laughs> สาไปก่อนเลยผมไม่รู้ประตูจะปิดหรือเปล่า
Element to TOC.
และนั่นก็น่าจะเป็นบราโว
TOC here. Secure it and keep going.
Confirm
ศพเหมือนไอ้บาโบที่ปากดีเลย
ผมไม่ใช่แฟนตัวยงซะด้วยสิ
และดูเหมือนว่าเราจะเจอ bioweapon ซะแล้วอะนะ ใช่ เราได้ biohazard เรียบร้อยเป็น bioweapon report ครับ
Lead to TOC.
ครับผม
Tech is secure.
มันแลดูใหญ่ที่จะใส่
TOC to lead.
อะไรสักอย่างที่เดินได้ไหมเนี่ย
Forensics is standing by.
อืม
อืม
เรื่องนี้
ไม่
ไม่น่านะ
เราต้องเก็บเป็นความลับไหมครับเนี่ย
ไม่ต้องแค่นี้ก็รับอยู่แล้ว
ไอ้ด้านหลังอ่ะดูใหญ่พอ
เออใหญ่ดู โอ โอเคดูจาก mission ก็เรียบร้อยแล้วแล้วสิ่งที่ตกใจก็คือทำไมภารกิจตอนแรกอะดูเหมือนต้องไปช่วยเหลือ <laughs> ช่วยเหลือประชาชนเดี๋ยวดูเหมือนว่าจะไม่ได้ช่วยเหลือซะแล้ว
ตายหมดแล้ว
TOC to entry team.
โอ
Excellent work, entry team.
้
Report to center for debrief.
Lead to TOC. Got a suspect down.
Well
This is TOC. Proceed with your mission.
เกือบจะเป็นวันเวทชิปแล้วตั้งแต่ตัวแรก
เกือบแล้ว
แต่หาเมื่อกี้รีโมทหานหมด
โอ้โหลากมาแต่ไกลเลย
จริงจริงจริง
จริงๆอะฐานไม่ได้หมดบลูทูธมันหลุด
อ๋อโอเคโอเค
หลุด